Seven thirty-five at night, road trip down to the coast, stereo on high, a vibe in your bleached denim shirts. A couple days of San Mateo, a sunscreen, and nowhere else to be. In the fade away, bigger, making hella memories. I wish that we could go back, more than just a throwback. Baby, only you and me. Chasing after sunsets, back when we were young and living on a movie screen. We were so in love, we never thought about where we were going. Could we take a moment and relive the days when we were back in California? California.
รักเมย์ครับ มารับตัวน้องเมย์ครับ
มารับตัวน้องเมย์ น้องเมย์อยู่ไหน
แล้วก็งานแต่งก็เทพสามตาสามรอบ
เปิดเพลงเปิดเพลงนี่เปิดเพลง
เอาเร็ว
อุ้ยช้าจังอ่ะไปด่านอื่นก่อนนะมา เนี่ย
รอเลยลุยลุยลุยเลย เฮ้
หมดเลยเลย
ลุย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  แม่แม่เลยเลยเลย
มากครับ ขอได้เลยขอได้เลยครับเจ้าบ่าว สุดเป็นนี้ไม่มีแล้วครับ น่ารักจังเลยของหนูไม่มีอะไรง่ายๆเดี๋ยวให้ตั้งหลักข้างหลังไม่มี
มีโบยไหม
ขอบคุณค่ะ ตูตูตู
อันนี้ก็ใกล้ด่านแล้วใช่ป่ะคะขออันนี้อยากจะรู้ว่ารักมีแค่ไหนขอเป็นบอกรักห้าภาษา ถ้าไม่ได้เอาเป็น ไม่ได้ก็คือต้องเป็นสอง ภาษาที่หนึ่ง
ภาษาไทยครับ
อ่ะ
ฉันรักคุณ
อ่า ที่สอง
ฝรั่งเศสครับ
เอาเฮ้ย
ลามโมโตโช
เฮ้ย
จริงครับของจริง
ภาษาอังกฤษ
อ่าที่สาม
I love you
อ่าสี่
อ่า
อยากได้
จีนครับ
จีนจริงอ่ะขอขอที่ห้าเป็นภาษาเหนือเพราะอยากขอยาวๆด้วยก็ได้เพราะว่าเป็นคนเหนือ
ภาษาเหนือ
ใช่
เปิ่นฮักน้อง
มีพูดยาวกว่านี้ไหมอ่ะอยากอยากแบบว่าอยากรู้แบบเป็นภาษา
เปิ่นฮักน้องขนาดเด้อ
ภาษา
Just making hella memories. I wish that we could go back, more than just a throwback. Baby, only you and me. Chasing after sunsets, back when we were young and living on a movie screen. We were so in love, we never thought about where we were going. Could we take a moment and relive the days when we were back in California? California. And I wish that it was more than just a memory, but the flashbacks appear so real to me. When I held you right here, right next to me. Whoa. California. I close my eyes and you're here with me, 'cause the flashbacks appear so real to me. The moment that I knew that we were meant to be. Whoa. Just one night. Let's go.
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ผมขอขอบคุณแขกทุกๆท่านครับที่มางานของ เราสองคน แล้วก็ขอบคุณ แขกทางจังหวัดน่านครับ ที่เดินทางมาไกลมากตอนนี้ ขอบคุณแขก ทาง ฝ่ายเจ้าสาว และที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ครอบครัวของของเราสองคนครับผม ที่สนับสนุนเราความรักของเรา ทำให้เรายืนจุดนี้ได้ครับผม ขอขอบคุณครับ
ค่ะเมย์นะคะ ก็อันดับแรกเลยก็ขอบคุณพ่อกับแม่ของเราสองคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณแขกทั้ง ทาง กาญจนบุรีแล้วก็ทางน่านที่แบบเดินทางมาร่วมยินดีกับเราสองคนค่ะ ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณเจ้าบ่าวที่ น่ารักเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ค่ะ
There goes my heart Cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason.
There goes my hand shaking, and you are the reason. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you.
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งน้องเมย์แล้วก็น้องก๊อฟที่จะมีครอบครัวใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะครับ ในหน้าที่การงานที่มีหน้าที่การงานทั้งสองท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับครับสวัสดีครับ
ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ จงครองรักนะครับฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ ก็อยู่ด้วยกันถึงไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรให้ชีวิตราบรื่นร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับ
Just a little closer now, come a little closer. I need you to hold me tonight.
I
I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I
need you to see, to see that you are the reason.